เอาวะพื้นที่ทำการเราแบบโคตรสุดเราอยู่ใต้ เราเล่นแบบไหนอยู่วะเนี่ยใช่แบบทะเลทรายจริงหรือไม่
ไม่รู้
ทะเลทรายสุดแบบวิงวับจัด แต่ข้อดีก็คือมันไม่ต้องมาเติมเชื้อเพลิงเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
ใช่
มันจบเลยไงสร้างแล้วจบ ของพวกนี้
รู้รู้กรมรู้ครับ
ใครบอกว่าเกม ARK เป็นเกมจับไดโนเสาร์นะเป็นเกมแต่งบ้านนะพี่
<chuckles>
ดูดิ โอ้โห อืมหาว มีหาวไง ไปหาค่าสัตว์เทคอุ้ย เราวาร์ปกลับบ้านได้แล้ว เราสามารถไปจับสัตว์ได้แล้ว
ใช่ ใช่นี่ไงที่เดินมาแล้วตัวเปล่า
เราใส่แท็กได้แล้วด้วย
ใช่
ใส่แท็กไปกับกับตัว แต่เราไม่ได้หาจับตัวจับสัตว์เลยวะนี่ไงพี่ผมทำทางลงไว้แบบโคตรดีเราสามารถเหยียบใบบัวลงได้ด้วย
ตอนนี้พี่มาหาสัตว์แล้ว
พี่ไปไหน
มาหาสัตว์
เป็นไปไหม
ชิวๆคนเดียวชิว ชิวๆเลย
พี่จับพี่จะจับมันยังไง
ชิวๆเลยบอกเลย
สัตว์เทคอะต้องหาค่าไม่ต้องแล้วนี่หาจับสัตว์ได้แล้ว
ไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย โพลิเมอร์เราก็มีเยอะ
ดูสิพี่ไก่ ตอนวันนี้เราว้าร์ปกลับบ้านได้แล้ว ซึมแกทำอะไรวะ แกทำอะไรมันอะพี่ยิงมันทำไม อุ้ยเชี่ย
<chuckles> เรา เราทดสอบ
อ้าวสลบเฉย
ทีเดียวสลบเลย
มดมาวะ
เฮ้ย
เอ้าเมื่อกี้ทำไมมันนั่งอะ
คิดตั้นแบบใหม่โหโอ้โห ปึ๊บโอ้โหได้ทรายเหี้ย
เอ้าทรายก็เก็บไว้ดิพี่เอาไว้ให้ตัวที่บ้านเรากิน ขี้เกียจฟาร์ม
จับไปอีกตัวไหมร้อยยี่สิบเนี่ย
ต้องโยนอาหารเดปอนพาสซีฟไปเลย
ใช่ใช่ปล่อยง่ายๆโอ้
แต่ว่าเราเยอะแยะไปพี่ไม่ต้องเอาหรอกปะ
อ่ะ
แถมถ้าเกิดมันมันเป็นตัว ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามันเป็นสัตว์ตามธรรมชาติอะมันก็ปล่อยคิตตันให้เรื่อยๆนะแต่พอมันเป็นสัตว์เราเราต้องให้อาหารมันอะถึงจะปล่อยออกมา
แล้วต้องเอาตัวอะไร
นั่นเลยตัวทำค่าสลบไงพี่ ตัวทำค่าสลบได้ปะ
หาดิ ออเตอร์ว่าไงออเตอร์ น่ารักดีว่ะ
เอาไหมอะใช้เนื้อปลาเนี่ย
ใช่จากพลาสติก
เอาไปปล่อยไว้แถวบ้านอะเสียดายไม่เรืองแสงวะเนาะ
อืม
ถ้ามันเรืองแสงแล้วจับไว้ให้เต็มน้ำหน้าบ้านเลยอุ้ย
ออเตอร์
พี่ผมเจอตัวอะไรอะ นู่นอะ เป็นเทค
หมูป่า
เออเทคหมูป่าว่ะ
หมูป่า หมูจะเอาอ่ะ
อ๋อ ไม่อะสัตว์เทคมันไม่โหดเลย
อยากได้ตัวอะไรครับ
พี่จับมันได้เหรอแบบ
นี่ไงจระเข้ไหม
แมวม
ได้สองร้อยั
นไม่ทำค่าสลบเลย ไหนว่าจระเข้
มันไอ้
อุ้ย ตัวเฮ่นี่พี่ตัวเฮ่เอาไหมอะ
เอามามาเลย
เอาปะล่ะ เออสองพันแล้วพี่สามพัน สามพันแล้วพี่แต่แค่สามลูกสรุปเลยพี่ เออลูกที่สองเข้าไป ยังยังยัง ยัง เรียบร้อยเงือบ กินอะไรวะเนี่ยเผาเนี่ยอุ้ยอะไร
อุ้ย ตัวตุ่น อ๋อต้มน้ำ
มันกินเนื้อ ใช่ไหมเอาเนื้อไป อูโคตรเร็ว
มันกันค่าสลบเยอะอยู่เนี่ยแบบ
เย
ขนาดใช้ลูก้ดอกสีชมพูเลยเนี่ย
ลูกดอก
ต้อง ต้องคราฟไอ้ลูกดอกของหมอดมันไหม มันคราฟยากอะดิใช้ถังเขียวของมัน แล้วก็ใช้อ่า ไอ้นั่นอะ เนเธอร์อะไรน่ะสีเขียวอะ อีกยี่สิบห้าอัน
อ๋อไอผง nature เหรอ nature essence เหรอ
เออ ใช่ใช่
อุ้ยพี่หมีเหรอนู่นอะใช่ไหม
ตัวอะไร ไหนไหน
บนเขาอะไม่ใช่นี่หว่าแรดแรดแรดด้วยหกสิบ เราเห็นตัวเขียวๆคิดว่าหมี
สีแม่งสวยว่ะเต่าสโตน
อุ้ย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 พี่
ไอ้แม่งของเวลสามร้อยหกสิบเลยโอ้
น่าสนนะไม่สามร้อยหกสิบเลยนะ
ทีเดียวสลบเลยอะเอาไหม
เอาดีปะล่ะพี่ว่าไงอะ พี่ว่าไงก็จัดเลยแล้วกัน
ทีเดียวสลบ เพราะไม่ใช่
มันกินเนื้อเน่า
เพราะไม่ใช่สัตว์หมด
ชอบเนื้อเน่าผมก็จัดให้เลยแล้วกัน แต่มันหิวไวนะค่าอาหารมันลดเยอะมากอะ จับสัตว์ไวมากโอ้จับ เราได้ตัวจับไดโนเสาร์แล้ว เอาเอามันไปไหนอ่ะ
สอง
นี่ไงเออมันช่วย แต่ damage มันไม่ค่อยเยอะแต่ก็ยังดีแหละวะ ทับยากไหมที่ขี่มันอะ
นี่มันไม่จู่โจมอะ
ทับในตัวได้เลยนี่พี่ที่ขี่มันน่ะ ได้ขี่แมงป่องมา ขาดไม้พี่เอาไม้กับไฟเบอร์มาไหมอะ
ฮะเอามา
ขอหน่อย ขอไม้กับไฟเบอร์หน่อย มันสั่งโจมตีไม่ได้อะ ไม่ตีให้อะ
โอ้โห
โอเคพี่
มันตัวมันเล็กเกินมันเลยสั่งไม่ได้
อ๋อ แมงป่วง โอ้เลือดมาเดิมๆสี่หมื่นเลยนะเวลห้าร้อยอ่ะโหดจัด ครับ damage ไปเลยสี่พันห้า ไม่ต้องสืบ เอา damage ไปกวน แพงแพง แพง แล้วมันตีแบบนี้ยังไงอ่ะพี่ ตีแบบใช้หางยังไงอ่ะ
นี่ไงมันก็ตีไปเรื่อยมันก็ใช้หางมันเอง
เหรอมันสลับ skill อ่ะ
ใช่ ไปดิไปดิไปดิ
ไปเดี๋ยวพี่ ผมช่วยทำค่าสลบได้แล้ว
ตัวอะไรต่อครับ มีตัวอะไรบ้าง แรดแม่งถ้าไม่ฝูงกูเอาเลยนะตัวข้างบน
นี่ไงตัวข้างล่างไงพี่ดูสี่สิบ
เออสี่สิบ
ฆ่ามันเถอะ
<chuckles> ค่าดิอยากรู้เหมือนกันค่าสลบขึ้นเท่าไหร่
damage ผมเท่าไหร่ก่อนไหนลองสิ นี่แน่เอานี่แน่นี่แน่
อุ้ยค่าสลบ
ค่าสลบมันขึ้นรัวๆอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นเผ่า
เออ
stone ไงพี่ผมเลยตีไม่เข้า
ใช่ต้อง damage เยอะกว่านี้ถึงจะค่าสลบขึ้นเยอะ
ข้ามก่อนแล้วกัน
สู้ๆโอ้ สู้ๆ อยากไปช่วยนะ
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว แม่งเผ่า stone แม่งโคตรถึกเลย แต่มันก็ตีผมไม่ค่อยเข้าอ่ะมัน เวลมันน้อยเนาะเวลมันสี่สิบเนาะ
เออเลือดเลือดห้าพันห้าโอ้ทำค่าสลบหนึ่งพันหนึ่ง
นี่แน่ อุ้ยอุ้ย ติดสถานะอยู่อ่ะผมอัพ ยัด damage ไปเลยแปดพันสี่ละ วิ่งช้าว่ะ จระเข้ จระเข้มันกัดผมร่วงบ่ะ
ร่วงเลย
ไม่ไปอุ้ยแมงป่องว่ายน้ำไว โคตรแจ่ม
โทนี่ดราก้อนก็น่าสนเหมือนกันแต่มัน
ไหน ดิ
เวลมันน้อย
โอ้ค่าสลบสองพันเหรอค่าสลบสองพัน
เฮ้ยโทนี่ดราก้อนเวลห้าร้อยยี่สิบไปโอ ตรงพี่อะมาดิ
แต่ผมทำค่าสลบไม่ค่อยดีนะกว่าจะได้พันหนึ่งโคตรนาน ไม้ยังเตะสลบง่ายกว่าเลยพี่อยู่ไหนอะ
ไปตรงพี่อะเหรอ
อ๋อเจอละ พี่จับมันเหรอ
เออ
มันเป็นเผ่าธรรมดาไม่ใช่เหรอพี่เอา
โอ้โหสลบเลยอะ เฮ้ยลูกเดียวสลบค่าสลบหมื่นสี่เดี๋ยว
พี่มันเป็นเผ่าธรรมดาพี่ไม่เอาตัวที่แบบมีสายพันธุ์หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเอาอยากได้เฉยเวลมันเยอะดี มันกินอะไรอ่ะ
กินเนื้อ
เนื้อน่อง
เจ็ดอันเท่านั้นเอง แป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ไม่เท่าไหร่อ่ะ แปดร้อยป่ะ เจ็ดร้อยว่ะโอ้ยเฮีย
เอาว่ะ
เอาธรรมดามันก็โหดอยู่นะถ้าเวลมันเยอะอะ มันอัพค่าค่า stat ได้เยอะ
ใช่แล้ว เราไป พี่ไม่เล่นมันเหรอ
เออเฮ้ยโอ้ข้างหลังไอ้เชี่ยมาดูมันงาบดิดูมันงาบลากดิ
เออแม่งเอาไอ้ตัวนั้นไปแล้วเอาไปแล้ว
ที่เรามาฝั่งนี้บ้างเถอะฝั่งนี้เราไม่เคยมาว่ะเนี่ย
อ่ะ
ที่ไหนวันนี้อ่ะ เฮ้ยโอ้ไปทางทะเลทรายพื้นที่ทะเลทรายไปทางไหนวะพี่ลืมอ่ะ
ต้องดูใน map ตอนนี้เราอยู่ตรงกลาง map เลยอ่ะพี่ จะไปทางไหนได้เนี่ย นอกจากลงด้านล่างไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยเลี้ยวขวาไปทางนู้นเรื่อยๆอะไรไม่เคยไป
ไปเดไปเดโอ้ไปเด
ออโต้
อยากไปทะเลทรายโอ้ยโอ้ไปเลยว่ายน้ำไวจังอ่ะ
ใช่แมงป่องว่ายน้ำไวแต่วิ่งช้าบนบกอ่ะ อุ้ยไอ้ดอกสีม่วงลงมายังวะ แต่จระเข้ป่ะพี่
โอ้ระวังโดนงาบมึงกูว่ามึงโดนงาบอ่ะ
แต่มันเป็นสายพันธุ์วะ
เอาแล้ว
เห็นแล้วโอ้ไม่เห็น
ไปที่ทางไหนเร็วน้ำหน่อย
นี่นี่ไปทางนี้ไงลงไปด้านล่างยังไม่เคยไปเลย ทาง airdrop ป่ะพี่
ได้ได้ได้
เสือโอ้แถวนี้มันก็โหดอยู่นะเนี่ย ไม่เจอตัวอะไรวะ ตัวดีๆหน่อยวะ ตัวเฮ่เวลสี่สิบว่ะพี่
ตัวนั้นเราจับมาเวลเยอะว่ะ
จะมา ฆ่ามันแล้วกัน
เฮ้ยโอ่งตายโอ้ เกิดเล่นกูแล้วโอ้
มาพี่ลากมาลากมาผมเองผมเองผมเอง ผมเอง ผมไหวผมไหว
เฮ้ย โอ้ damage เป็นพันแล้วเหรอวะ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว ไหวชิวไหวชิว เสือมันเสือมันไปแล้วพี่
โอ้โหกัดโคตรแรงโอ้โห
มาเร็วพี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตายจะตายเอ้า
กัดแรงจัด
แล้วตัวนั้นไปไหนแล้วอะพี่ตัวเฮ่มันตายไปยังวะ
ไม่รู้ว่ะ
ผมลืมดู
โดนเสือแทะไปแล้วมั้ง ไปโอ้ปะ
อ่ะ
โอ้ย airdrop อีกนานเลยโว้ยยังไม่ลงมาเลย
ไงกำลังล่อนล่อนล่อนลงมาอยู่น่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โกมัสแตกมันวิ่งอะไรไวขนาดนั้นน่ะอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไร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 อุ้ย
เหี้ย
ทำค่าสลบ ตัวนี้ทำค่าสลบดี
ใช่เหรอ อุ้ย
อุ้ยงูงู
เรียบร้อย
พี่วิ่งมาเร็วพี่วิ่งมาเร็ว
ร้อยกูโดนงู กูโดนงูอย่าบังดิ เออ
ตัวนี้ตัวนี้ดากอน
โอ้โหมันอะไรมันเยอะแยะเออเออ ไอ้เหี้ย
อะไรพี่เดี๋ยวผมล่องูมาหาพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดนงูฉก งูทำค่าศพดีมากเลยโอ้ จะตื่นแล้วอีกนิด
เออพี่จะตื่นละ airdrop ลงมาพอดีเลยเนี่ย
ดีนะกูอัพเลือดเยอะ
<laughs> เอามาหมื่นหนึ่งแล้ว damage หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ลองไปจัดกับไอ้งูตัวนี้หน่อยดีกว่า ว่าดอกเท่าไหร่ดอกพันห้าดอกละพันห้าดอกละพันห้า เออ ไหวชิวไหวชิว
โอ้โหไอ้โอ้มึงมาดู airdrop ดิโอ้เหี้ยได้ของ
รู้อยู่แล้ว ผมรู้อยู่แก่ใจ
ได้ของโคตรเยอะไอ้สัส
มันง่อยอ่ะอุ้ย มันไม่น้อยไปหน่อยวะ Let's go ผมต้อง up speed หน่อยละวิ่งตามพี่ไม่ทันเลย
อยากไปโลกกว้างอะ
แต่ยังไม่เจอตัวดีๆให้ขี่เลยพี่อยากขี่ตัวอะไรเป็นพิเศษไหมเนี่ย
ยังไม่เจอเลยไอ้เหี้ย
ที่จริงถ้าเราจับสัตว์ธาตุเราใช้ม้าจับได้นะพี่เฮ้ยขนาดหมีหมีมันสัตว์ธาตุเนาะ ยังโดน damage รัวๆเลย
อืม
damage ม้า กาชาโน่นไงหมีอ่ะอยากได้ว่าหมีอ่ะไม่เป็นไร
เพื่อร้อยเองไอ้เหี้ย
มันก็ไม่เอา เราก็ไปกันต่อ
น้อยไปหน่อย โอ้แม่งมาช้าว่ะโอ้
ไงวิ่งตามอยู่ ผม warp ตามก็ได้ถ้าพี่ถึงแล้วอ่ะพี่จะเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เทโล เฮ้ยจับไปบ้านตัวหนึ่งว่ะตัวฟาร์มหินเนี่ย สีสวยด้วย
อุ้ย
สัตว์ธาตุนี่ว่ะ
ใช่พี่มันเป็นธาตุน้ำ
เฮ้ยแต่ขึ้นอยู่
ให้ผมช่วยตีแล้วกันผมช่วยตีแล้วกัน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 
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ดอกเดียวก็น่าจะล่วงแล้วพี่ให้ผมตีปะล่ะหรือพี่จะยิงเออ
อีกนิดนึง เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยเลือดลดรัวจัด ติดน้ำ
เรียบร้อย เฮ้ยไอ้ธนูพี่โคตรดีอะยิงแล้วค่าอาหารลดอ่ะ
อุ้ย พี่ airdrop วันนี้ได้นี่เลยนะเครื่องกลึงเลยนะหรือว่าอ๋อมันเป็นนี่ว่ะบูปินว่ะ มันง่อย ของมันง่อยมากบอกแค่นี้แหละ
ธาตุ วอเตอร์
จาก passive ก็ได้นะที่จริงอะแต่เราไม่ท้าทายไงเราก็ต้องแบบนี้แหละ จะได้แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย
เย้
่
สีสวยจัด
สีสวยจริงดูดิ ตัวสีฟ้าขนสีแดง
กลับบ้านไป
โคตรแจ่ม ไป
ไป ออกมา
ไปไหนต่อ ขึ้นข้างบนนี้ไหมหรือว่าไง
อยากไปทะเลทรายอะ
ถ้าตรงลงไปก็ ตอนนี้เราอยู่กลางแมป ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็ถึงทะเลทรายนะพี่ ไปว่าล่ะตรงไปเรื่อยๆก็ได้ปะ
ไปดิไปดิไปดิ
หมา อุ้ยทำไมแถวนี้ตัวอะไรสลบหมดเลยอ่ะ มันต้องมีตัวอะไรทำค่าสลบได้ดิพี่เนี่ย เอามันตายนี่หว่า นึกว่ามันสลบ มันห้าวไง มันก็ตายไปดิ
แสดงว่าโดยตัวนิ่มนี่แหละ แล้วเลือดก็
เออ
เลือดแม่ง เก้าหมื่น ไอ้เหี้ย
อุ้ย ของในถุงคืออะไรอ่ะ อ๋อของไม่ดี
ไหนอะ
ของไม่ดี ลองดูแล้ว
เย้ สองด้วย
ไหนอ่ะ ตัวเรืองแสง
มันกินเนื้อน่อง
บลูด็อก มันจับพาสซีฟได้ใช่ไหม
ใช่ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นแวบ ๆ
อยู่หลังผีเสื้อไงพี่ แถวผีเสื้อไง ได้ไหม กินไวไหมอ่ะ
รอรอ รอมันหิว กลาง ๆ
จัด
ไม่ไวมาก
ไป อุ้ย
เครื่องกาชาวะ
เอ้า โยนอะไรไปอ่ะ พี่เห็นหินคริสตัลมันลอยมา รูท เอ้า นี่อีกอันนึง เอาพี่จับมันเหรอเนี่ย เออ แล้ววันนี้เราจับแหลกเลยอะ
สองตัว
จับทุกอย่างอะ
สองตัวน่า สองตัวน่าจะพอแล้ว
พี่ต้องหาอาหารให้มันกินอีกนะ พี่ขยันหาเนาะ เอ้า เออ ได้แหละ จับหมด อุ้ย ช้างเผาสโตนเวลน้อยไปหน่อย ไม่เอา เราชอบสะสมสัตว์ที่แบบเวลเยอะๆว่ะ มันตึงว่ะ
ไปไหนต่อ
นี่ไงพี่อยากไปโลกกว้างต้องไปทางนี้พี่
โอเค กำลังวิ่งไป
แถวนู้นมีสัตว์โหดแน่เลยว่ะ แถวนี้เวลมันน้อยเนาะ เวลแบบ ร้อยกว่าเอง มาอัพ speed อีกดีกว่า สองหนึ่งสอง แมมมอสเวลสี่สิบ แถวไหนมันสัตว์โหดวะ แถวไหนมันเวลเยอะวะ อุ้ย อ๋อ ดิฟ คือลิโพ เวลร้อยสี่สิบ ตอนแรกคิดว่าไททัน
ที่ไททัน ไททันได้เวลโคตรเยอะ
ไททันมันเกิดยากเนาะ
สี่สิบขั้น
ไม่ค่อยเจอเนาะ
อืม
แรมัชรูม สโตน ดินโลร้อยยี่ ยังไงพี่เจอบูลด็อกอีกตัวหนึ่งละ ร้อยแปดสิบ
โอ้จับดิเดี๋ยวจับให้
ไม่ ไม่
ให้เอาติดหลังไว้ไงที่บ้านได้สว่างเยอะ
เหรอไปดินี่ไงข้างบนนี้พี่อยู่ข้างบนนี้
ๆพอตอนกลางคืนโอก็ได้ติดสว่าง อันนี้หน้าสาม
โอ้แค่ พี่แค่กระเป๋าเราก็ <laughs> ไม่สว่างยังไงละ กระเป๋าเราตอบโจทย์ อุ้ย อุ้ย พี่ดูกาชาตัวนั้นดิ มันจับไม่ได้ว่ะพี่ มัน not tame ว่ะ มันใส่หมวกคริสต์มาสด้วยอ่ะ
ไปฆ่าดิ เฮ้ยเออนี่ไงซานต้า
ไม่ดูดิ
เออโอ้ซานต้าว่ะเฮีย ฆ่าเลย
ถ้ามันได้ไหมเนี่ย มันสี่หมื่นเลยนะ
ได้ เออชิว
ชิวๆอะไรเลือดเลือดผมน้อยได้มันตีไหม มันสู้ไหม
ๆมันมันตีเบามันตีเบา
มั่นใจเหรอ
มัน เออมันไม่ได้สัตว์อ่าโหดขนาดนั้นด้วยตัวคาถา
เอาผมผมตี ตี ตี เออ มันตีเบาจริงด้วยว่ะ
เห็นปะ
ยังไงอ่ะ อุ้ยเอา
กว่าจะ
เอา วิ่งหนี
มันน่าจะได้ของดีอ่ะเพราะว่า
มันวิ่งหนี
หนีไวๆหน่อย
ไม่มีค่าสลบวิ่งหนีทำไมฮะ ฮะ ฮะ เฮ้ยผมก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
สองที
ถ้ามันได้อยู่นะ นี่ไง เรียบร้อย ไม่เห็นได้ของเลยพี่ โห ได้สโตน
ได้ เห็นปะบอกแล้วได้
อุ้ย พาราซอเทค เวลหกร้อยยี่สิบสี่แน่พี่ แต่เสียดายมันเป็นพาราซอนั่นแหละ
โอ้มาเอาดิโอ
อืมพี่ผมจะจัดพาราซอเอา วิ่งหนีไปแล้วอะพาราซอ โอ้ปล่อยมันไปแล้วกัน ลงมาแล้วพี่ แมงป่องผมอะสายปีนอยู่แล้ว ขาแม่ง เงียงกับไอ้นี่เลยว่ะ เงียงกับแมงมุมเลยอะ นะ
ไป
โอ้อะ
ทางไหนวะ
เรามีสัตว์เลี้ยงยังไงพี่ตรงไปเลย จะได้ออกไปข้างนอกแล้ว
ไปดิ
ตัวอะไรสวยๆไหม
อุ้ยธาตุไฟว่ะข้างบนเหรอ เลเวลหกสิบ
โอ้โหเวลหกสิบไม่เอา
เห็นบอกชอบธาตุไฟ
เวลน้อยอ่ะอุ้ย ทีเล็กธรรมดาตายห่ามาละ เลือดเหลือสองพัน มันสู้กับตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
สู้กับตัวอะไรไม่รู้ หุ่นหุ่น
เฮ้ยพี่ระวังไฮยีน่า ผมเปิดแต่ผมเปิด
กลางมัน
ผมเปิดผมเปิด
ใน
ผมเปิด
ใน
เปิดเปิด
ใน
ให้มันวิ่งหนีไปแล้ว หมาหมูไม่ใช่หรอโอ้หมาหมูมันหนีไปหมดเลย โอ้ย หมาหมูหมาหมู ระเบิดก็มีนะพี่ข้างหน้าระวัง งูก็มีว่ะแถวนี้มันดุร้ายเนี่ย
ได้สามร้อยกว่า
ไปเลยพี่พี่อย่าไปหยองอุ้ยมันเล็งพี่ชิบหายแล้วระเบิดมันเล็งพี่ วิ่งตามมันไม่ทัน มันก็วิ่งตามพี่ไม่ทันเหมือนกันโอ้ทั้งเสือทั้งเทเลเบิร์ดเลยทีนี้
อุ้ย
พี่
เจ็บ
ผมวิ่งตามพี่ไม่ทัน เฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้ว เอาเฮียมันไปนู่นแล้วช่างมัน
ความไวเป็นของจรวด
มันไม่ มันไม่สนใจผมเลยดิมันจะเอาแต่พี่อย่างเดียวดิ โอ้เชี่ยยังไงมาละมาแล้วมาแล้วมาดิมาแล้วมาดิ มาแล้วมาดิมาแล้วมาดิเออตายไปก่อนหนึ่ง ไปเราไปกันต่อดีกว่า
ไปดิไปดินำไปดิ
ไงข้างหน้าเราก็ออกแล้วนะพี่ออกทะเลนะ
ไป ไปเร็วช้าว่ะช้าว่ะ
โอ้พี่ก็เร็วอุ้ยสามเขาไม่ค่อยเจอเลย โอ้โหแต่เวลน้อยจัด
เร็ว
เวลยี่สิบ
ช้า เร็ว
เอ๊ะ
เร็ว
เอาเลเวลกันหน่อยไหมเอาที่เก็บเลเวลหน่อยเนี่ย
ไป
เปิดเลยแล้วกัน นี่เนี่ย
หิวน้ำไปกินน้ำก่อน
เย่อะไรก็ไม่รู้ไปเวิร์น นี่แน่ ฆ่าหมด
เปิดเลยเหรอ
ผมเปิดไปละ มันมีเยอะแยะให้เก็บ
ไม่เปิดแล้ว
เดี๋ยวเวลาเราเล่นตัวอื่นเราค่อยไปหาเก็บอีก
ได้ได้
เอาว่าเลือดไปเจ็ดหมื่น แต่เลือดมันรีช้า up speed ไปสองร้อยสองร้อยยี่สิบสองแล้วกันเลขสวย
เสือว่ะ เสือสองตัว โอ้เสือเลือดแสนกว่าเลยธาตุอะไรวะเนี่ย
มาดิใช่เหรอมีธาตุด้วยเหรอ มันปกติอยู่แล้วเลือดหลักเนี้ยหลักแสนนะ
อ๋อ
เฮ้ยหลักแสนเลยเหรอ
พี่หมอบอยู่ไม่เห็นพี่หรอกหมอบอยู่ในพุ่มไม้
ไหนวะ ร้องไม่เห็นเอ้าเสือสลบ ก็ตายไปดี
ไม่สลบเลยเหรอ
อืมผมตีสลบเฉย
เอ๊ะโหโหตีค่าสลบขึ้นเยอะแล้วนี่หว่า
นี่ในกระดองว่ะตีไม่ค่อยเข้าว่ะ
ไปหุ้ย เล็กค่าไฟว่ะ
อะไรพี่
โอ้ยยี่สิบไปเหี้ย เฮ้ยเล็กค่าไฟข้างบนแค่ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยพาราซอตัวนี้มันเผาเนเจอร์พี่ ที่ผ่ายแล้ว
มันไม่มีตัวโหดๆเลยอ่ะอะไรวะ มันมีแต่เล็กเวลน้อยอ่ะโอ้โหยี่สิบอ่ะโอ้โห
แถวบ้านเราน่าจะเวลเยอะสุดแล้วพี่ถ้าเราที่ดูอะ
หกสิบ เออ
ไอ้ภูเขาหลังบ้านอะ
ทำไมเวลมันน้อยจังวะ
ที่เราเคยไปรอบแรกอะ
อ๋อ เวลร้อยแปดสิบ
พาราเซอร์เนเจอร์ตัวนี้มันจะเอากับผมป่ะพี่
ตามดิ
อืมมานี่ดิมานี่ดิไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มหน้ามนเอ็งมานี่ดิไอ้หนุ่มหน้ามน หนีไปแล้วว่ะ ไม่สลบอ่ะดิโอ้โหจบแล้ว ปล่อยมันหนีไปซะหุยอัลโล อัลโลที่กำลังจะตาย พี่อยู่ไหนพี่
มาฝั่งนี้อะตรงปราสาท
ผมเจอเสือเผ่าแอร์ว่ะพี่ สนใจไหม
เวลอะไร
สองร้อย เซเบอร์ทูธ
เฮ้ยน่าสน
เล็กเวลยี่สิบ เฮ้ยพายุมาอีกแล้วหรอ
ไอ้เหี้ยอันนี้พายุของจริงไงโอ
เออกลับบ้านปะ ทำอะไรไม่ได้หรอกแบบนี้ นี่ของแท้
กูเดินไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ผมกลับบ้านแล้วไปแล้วจ้า โอ้โหอะไรเนี่ยสัตว์เต็มบ้าน สัตว์เต็มบ้าน ไปแล้วหาที่อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะเหนื่อยจนไม่มีแรงเดิน อยู่กับบูลด็อกดีกว่า ไงลูก บูลด็อก เอาวะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย